ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่26พฤศจิกายนพศ2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับกาพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับกะจะเฝ้าเบื่อกันครับพี่น้องครับ กะสิมารีวิวงัวชุดเก่าล่ะครับพี่น้องครับ ให้เห็นความเป็นอยู่การอยู่การกินว่าเป็นตาเอาไปเลี้ยงบ่ครับพี่น้องครับเป็นงัวราคาบ่แพงส่งฟรีเก็บปลายทางเด้อครับพี่น้องครับบ่มีมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นเด้อครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างเด้อครับพี่น้องครับก็สิเว้าหมองขายแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่แพงไปก็บ่มีประโยชน์อิหยังหรอกครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องก็บ่ซื้อเก่านั่นแหละครับแต่มันแพงครับอยู่ในเห็นในผลแท้ครับบ่เกินตัวงัวแท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่กับบ่สูงหลายนะครับเพราะมันเป็นไทยสายไทยสายอนุรักษ์ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาเลี้ยง ร้อยนี่หางัวไทยไปเลี้ยงไทยได้แท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้อายุสี่เข่า2 เดือนครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา18,000 บาทครับพี่น้องครับ ผมส่งฟรีให้อีก200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ200 กิโลเมตรแรกนี่ บ่ได้คิดค่ารถเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับฟังให้เข้าใจครับ ถ้ามันเกิน200บ่หลาย กายังส่งฟรีให้อยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้ามันเกินกันหนาเจียด แล้วกามันไกลหลาย พื้นที่ห่างกันไกลหลายบางที่ก็ FC ก็อยู่ทั้งลพบุรี ทั้งภาคกลางมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น FC ก็ต้องเข้าใจจุดนี้ครับมันก็ต้องมีค่ารถ ค่าใบอนุญาตเคลื่อนย้ายด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับ18,000 บาทผ่านไปนะครับท่านใดสนใจ ก็โทรมาครับ065-207-6884 พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ วันนี้มาเมืองชุด3ตัวครับพี่น้องครับ ชุดนี้ขอขายเป็นชุด FC ขอแยกตัวเมียสาวมาหลายครับ แต่ว่าผมบ่แยกครับพี่น้องครับถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพง ถ้ายกไปมันก็สิเป็นงัวถือครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรก แม่เป็นไทยกลางมาเท่าลูกเป็นลูกผสมบามันอายุ3 เดือนแม่เป็นสัตว์เอาไปล่อผสมได้เลยครับพี่น้องครับพอเป็นสัตว์เหมือนว่านี่ก็ชัดเจนครับพี่น้องครับแต่ว่าทางคอกนี่บ่ได้ผสมให้เด้อครับพี่น้องครับแม่ก็130แน่ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับเชียงเชียงผูกล่ามได้ครับพี่น้องครับ พองัวเอาเข้ามานี่มีแต่งัวเชียงเชียงครับพี่น้องครับ เป็นเสือกทุกตัวครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นนี่ตัวลูกชายเพิ่นกะ พ่อไปวัดไปว่าอยู่ในเขตของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับก็ถือว่าน้ำนมแม่ดีอยู่ครับพี่น้องครับลูกชายก็แข้งขาใหญ่เนื้อหนังดี ครับแม่สาวอายุ บ่เกิน9 เดือนนะครับพี่น้องครับแม่สาว ลูกผสมบามันบวชครบเครื่องนี่ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ3ตัวนี้เอาไป 35,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไปข้างต้นครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยก แม่ลูกผู้ ครับชุดนี้ใส่กันก็ได้ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มเงื่อนครับพี่น้องครับเอาไปในราคา50,000 บาทเพียงๆครับงัวหาโตครับพี่น้องครับ งัวหาโต50,000 บาทเพียงๆนะครับ นี่ครับชุด3ตัวครับแม่ลูกผู้เมื่อกี้นี่ครับพี่น้องครับ ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ มาเมืองคมนี่ครับแม่ลูกเมียครับงัวลูกแรกนะครับแม่ก็130บวกแม่ออกเล่ไทยกลางครับพี่น้องครับ แต่ว่าใจลูกกับพ่อไปวัดไปว่าอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ตัวลูกสาวเพิ่น อายุสี่เข่า4 เดือนเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เปอร์เซ็นต์รุ่นทองครับผมให้รุ่นทองนะครับเพราะว่า ตอนผมไปเสือมันมีงัวพอพันธุ์ประจำคอกเพิ่นอยู่แล้วครับพี่น้องครับงัวเพิ่นมีอยู่หลายโคมครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น กินหญ้าดีครับพี่น้องครับ อันตัวแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับสำหรับโคมนี้เอาไป 24,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ โคมแม่ลูกเมียผ่านไปบัดนี้เมื่อมึงแม่ลูกผู้งัวคอกเดียวกันครับเป็นงัวลูกเลี้ยกันครับแม่130เนี่ย อ่างๆหนาๆครับเป็นงัวดูกหมูด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกชายเพิ่นก็อายุ3 เดือนกว่าสิเข้า4 เดือนกันครับ นี่ครับสำหรับคมนี้ก็เอาไป 24,000 บาทนะครับพี่น้องครับแม่แดงโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกไส้แม่กับรุ่นทอง เดี๋ยวผมให้ไปไล่เข้าไปหาแม่กันครับ พี่น้องเสียบ่ได้สับสนครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับนี่ผมจูงมาอยู่นี่ครับ นี่ครับเป็นงัวคอกเดียวกันครับพี่น้องครับกับรุ่นทองกันนะครับพี่น้องครับ24,000 บาทนะครับแม่ลูกผู้โคมนี่ครับพี่น้องครับมันดีคนละอย่างครับ แม่ลูกเมียก็ได้ลูกเมียแม่ลูกผู้ก็ได้แม่อ่างแม่โบด กับแม่สดครับพี่น้องครับ เรากะถ้าพ่อแม่พี่น้อง สิยกก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ ถ้ายกชุดนี้เอาไปในราคา 44,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับเนี่ยครับ ส่งฟรีอีก200 กิโลเมตรท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อกาว่างไว้เช่นเดิมทุกๆคลิปครับพี่น้องครับ อย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันถ้ามั่นใจว่าซื้อได้คอยโทรมาครับเพราะว่าเห็นใจทั้งคอกน้ำทั้งคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันโทษแล้วบ่เอานี่เกิดความเสียหายแน่นอนครับพี่น้องครับ หนึ่งละค่ารถค่าล่าค่าน้ำมันค่าจีปาตาต่างๆนานาถ้าออกบ้านนี่มันเสียเงินโหลดครับพี่น้องครับ อันนี้เว่ากันตามหลักความเป็นจริงครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นไทยกลางขึ้นมา ผู้ใดหาร้อยนี่ไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ แม่ลูกสวยๆสดๆครับพี่น้องครับ บัดนี้หันมาทางพี่ครับพี่น้องครับมางัวลูกคอกผมครับพี่น้องครับ ตัวลูกไส้เพิ่นก็แยกไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับพี่น้องครับ ทั้ง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาเพิ่น เอาไปเป็นเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ครับตัวลูกไส้เพิ่นจ่ายลูกขันเทพเพื่อนแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ เป็นแม่แยกลูกผสมพันธุ์รอบได้2 เดือน ทับโตพอบามัน ผมเอาไปให้รุ่นทองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตรวจท้องสาเหตุที่ผมบ่ตรวจนี่ คือมันเป็นงัวลูกคอกของผมอยู่แล้วครับพี่น้องครับถ้าทับแล้วกะ บ่เข็นขึ้นอีกไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยก็มีเมียคุ้นๆออกกะบ่รู้ว่าติดบ่ติด ก็ให้พี่น้องไปรุ่นเอาเลยครับพี่น้องครับนี่ครับสูงกะ135บวกไปหา140บวกลบ ตัวที่ทับไปลูก3ในท้องนะครับแต่เป็นงัวสดๆครับพี่น้องครับส่วนหมองใดหมองน้ำเลี้ยงดีมาอยู่น้ำผมบอกเลยว่าน้ำเลี้ยงดีได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่งแยกลูกไปเอาไป ในราคา 25,000ครับพี่น้องครับส่งฟรีให้อีก200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแดงโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับแม่คำคุ้นซื้อเพิ่น นี่ครับจับได้บายได้ครับพี่น้องครับ ง่วนอยู่นี่จับได้บายได้เหมือนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่งมีเมียจังสี่ออกครับพี่น้องครับแต่กับบ่รู้ว่า ติดหรือบ่ติดครับพี่น้องครับเพราะว่าผมบ่ได้ตรวจท้องผมบ่ได้ประกันท้องเด้อครับพี่น้องครับเอาไป 25,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเมื่อไงครับพี่น้องครับผู้ใดหาร้อยใดมากร้อยใด หรือท่านใด ยังท่านใดมีทุนมีฮ้อนอยากได้งัวไปเลี้ยงกะเข้ามากดติดตามทางช่องเฮาไว้ได้ครับ ช่องเฮานี่ให้ว่าสรรหาเลยครับสรรหางัวถึงมาแบ่งพี่แบ่งน้อง ที่ ได้มาแบ่งพี่น้องถึกๆบ่แม่นหยังนะครับบางที่ ซื้อไว้ขวบปีก็มีครับอันนี้เว้าตรงๆนะครับพี่น้องครับซื้อไว้ขวบปีก็เพิ่ง ช่วงนี้เป็นหนาขายงัวก็เพิ่งไปจับงัวมาขายซื้อไว้แล้วก็จ้างเจ้าของเลี้ยงไปเลยครับปล่อยไปน้ำเพิ่นไปเลยครับ ก็ให้ค่าเลี้ยงเพิ่นเดือนละ400-500ก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับฝากเลี้ยงไว้ ก็เพิ่งไปจับงัวทยอยจับงัวมาขายครับพี่น้องครับ แต่แม่นไปซื้อช่วงนี้เขามาขายนี่ก็เต็มที่อยู่ครับพี่น้องครับเพราะว่าราคาก็เริ่มแข็งขึ้นหลายแต่ว่า ทางช่องเฮานี่ก็ยังขายราคาเก่าอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ บ่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอนนะครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านจากพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปทุกๆท่าน อย่าเพึ่งเลื่อนผ่านนะครับเห็นคลิปทางช่องกะให้เขาไปรับชมรับฟังนะครับเพื่อ ท่านหางัวเลี้ยงอยู่เพื่อแนวทางมันถูกกันครับพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามทางช่องนะครับฝากติดตามผลงานลูกในบ้านวันในสวนฝากอุดหนุนทางช่องนั้นนะครับพี่น้องครับ ขายงัวซุมือนี่กะให้บอกตรงๆอ่ะพ่ออยู่ได้ครับพี่น้องครับ บ่พ่อสิเป็นหยังย้อนเนาะครับแต่ว่ามันเป็นอาชีพแล้วก็ต้องได้เฮ็ดไปครับพี่น้องครับ นี่ครับหาเงินลอยครับซุมือครับบอกตรงๆครับพ่อค้าการเป็นพ่อค้าที่เข้าใจดีเลยครับคำว่าหาเงินลอยครับซุมือนี่ครับบืนใส่เงินลอยบืนใส่ทุน ตัวใดบ่ขาดทุนก็ว่าบุญไปแล้วครับพี่น้องครับตามหลักความเป็นจริงนะครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ